สวัสดีครับวันนี้ มาอยู่กับเกม Clash of Clans นะครับ เกมที่เรารัก เดี๋ยวเราไปปล้นกันดีกว่า มันมาปล้นเราเราต้องไปล้างแค้นนะ ไหนดูซิ เราไม่ต้องสนครับเขาจะเป็นใครฮะ ขอให้เราแก้ เอ่อ ผมผมแก้แน่ ผมแก้หมดด้วย เป็นคนขี้แค้นนะครับ เราต้องเอาให้สุด วนมาวนกลับไม่โกงไป ไปครับ อันนี้ก็เดี๋ยวลงไปเลยนะครับ กดกดไปครับ กดให้หมดครับ อุ้ย ผมคุมไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับ แต่จะพยายามเลย เฮ้อ อ่า เหมือนว่าจะไม่ค่อยได้ย้ำแค้นครับ แต่ เราทำได้แน่ ผมเชื่อ แล้วก็กดไปเลยนะ เฮ้ยฮิการาโก ไปครับ สวยครับ อันนี้คือคุ้มแล้วนะครับ ที่เหลือก็เก็บเก็บเปอร์เซ็นต์ ให้ได้เยอะๆครับ ชิวๆครับ เดี๋ยวปล่อยไปให้หมดเลยครับ คุ้ม เราได้มายี่สิบเก้าถ้วยนะ เรากลับมาที่ ที่เราจากมา จากบ้านเดินไกล ตังลงตังเหลือ อัพ อัพไปนะครับ แต่ตังไม่เหลือดิ อุ้ย พูดเป็นเล่น พูดเป็นเล่น ผมยังอยู่ครับ ไปต่อครับ มีบ้านเฮา มีใครจะอู้งงอู้งานหรือเปล่า ผมเชื่อว่า เนี่ยจะดี กลับสู่ความสมดุลนะ ถุงมือธานอสดีดนิ้ว อ่า อุ้ย ผมพลาดว่ะ ผม ผมลืมเก็บนี่ก่อนเนี่ย แต่ไม่เป็นไร แต่เราไปต่อนะ อีกรอบนึง อุ้ย กดไม่ติดเหรอ อ่า เมาส์ผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เลดซาโก้อะไรนะ เอ่อ น้ำดำหมื่นหกนะ ก็ แค่น้ำดำก็คุ้มแล้วอะรออะไรอะ บึ้มบั้มซัมเบ้ไปนะเรา เอ่อ อุ้ย ทำไมมันเข้าทางเนี้ย อุ้ย เอ่อ อือหือ ไปสองเลยแล้วกันครับ เอ่อ เหมือนว่าทหารเราใกล้หมดนะ อืม ผมว่าผมจะเข้าทางนี้นะ เพื่อ โอ้ย ยังไม่ได้เหรอ เอ่อ ผมเพิ่งเห็นนะว่ามันวางตรงนี้ได้นะ เราไปกันเลยครับ เฮ้ย ไม่ ไม่ใช่งี้ดิ เดี๋ยวเรารอพิษหมดนะ เอ่อ แล้วก็รัวเลยนะ ให้เหลือแล้วเก็บให้ไวนะ ให้ว่อง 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 ให้ไว ให้ว่อง ให้ไว ให้ว่อง ให้ไว ให้ว่อง ให้ว่อง อันนี้ก็ปล่อยทิ้งทิ้งไปนะ จะได้ไม่รกนะ ประมาณนี้นะครับ ได้มาสิบแปดถ้วยกับของที่ค่อนข้างคุ้ม เฮ้ย อันนี้อะไรอะ ไม่ ไม่รู้อะ ฮะ อ๋อ เลือกที่ได้นะครับ ก็ เดี๋ยวทหารผมหมดแล้วก็ อุ๊ย ก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวลาก่อนนะครับ วันนี้ ก็คงจะได้แค่นี้ โชคดีครับทุกคน